สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในซีรีส์แอสสายครินะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ map ดอกไม้ Geographer นะครับ ผมก็แจมวาร์ปเข้ามานะครับ แล้วมาโผล่ตรงนี้นะครับ ที่จริงจะไปเดินเล่นที่เกาะเต่านะฮะ ไปเก็บเรือกับเกาะเต่านะครับ แต่แจมวาร์ปมาก็เลยมาโผล่ที่นี่นะครับ ก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่ากาต้าที่ผมใช้เนี่ยมันเป็นกาต้า+7 Jur 3 Cruiser นะครับผมCruiser ถ้าใครยังไม่รู้จักมันก็คือการ์ด ทหารแบกปืนนั่นเองครับที่ Toy Factory นะครับ คุณสมบัติของมันนะครับ ก็คือ Critical บวก 10%นะครับผมและอีกความสามารถหนึ่งก็คือ Critical บวก 7 นะครับ เมื่อโจมตีมอนสเตอร์ประเภทสัตว์นะครับผม ดังนั้นผมจะเก่งมากกันนะครับกับมอนสเตอร์ประเภทสัตว์นะครับ เรียกว่าตี Critical ทุกดอกนะครับผม แล้วก็ แต่จะกากมากนะครับ เมื่อตีมอนสเตอร์ประเภทอื่นนะครับผมเนื่องจากมันไม่ครินะครับ ถึงมันจะคริแรงเหมือนเดิมก็เถอะนะฮะแต่มัน โอกาสการติดคริเนี่ยมันน้อยลงนะครับผมก็เลยทำให้ damage ต่อวินาทีของผมลดลงนะครับผม มันก็เลยเกิดทางแก้ขึ้นมานะครับ เมื่อ เราไม่ได้หวังคริอะไรมากมายจากการตีมอนสเตอร์ผิดประเภทนะครับ เราก็ใช้ตัวช่วยนะครับ นั่นคือหมวกงูนั่นเองนะครับ หรือ ถ้าใครมีกาต้าสำหรับการ์ดงูดำเลยนะครับ ก็เอามาใช้ได้นะครับ ก็คือเราไปหวัง Double Attack แทนนะครับผม Double Attack เนี่ยมัน ทำให้การโจมตีคูณ 2 ใช่ไหมครับผมมันก็แรงกว่า Critical อยู่แล้วนะครับ Critical มันแค่เอา damage คูณ 1.4 นะครับ แต่ Double Attack เนี่ยคูณ 2.0 นะครับ ก็ด้วยธรรมชาติก็แรงกว่าอยู่แล้วนะครับ เราก็ไปหวังกับ ดับเบิลแทนนะครับ ถ้าเราตีผิดประเภทนะ แต่ถ้าตีถูกประเภทผมก็ยังใช้ ใส่เป็นหมวกปิโกปิโก้นะครับ เพื่อเอา Double Attack ออกไปนะครับ เพื่อให้เราคริอย่างเดียวนะครับผม ซึ่ง damage ต่อ damage per second เนี่ยมันจะมากกว่านะครับ ถ้าผมใส่หมวกงูนะ เอ้ย ถ้าผมใส่หมวก ปิโกปิโก้แล้วไปตีตรงประเภทนะครับ อย่างตีสัตว์อะไรอย่างนี้นะครับผม อันนี้ลอง GO นะครับ นี่จะเห็นว่า ถ้าผมใส่หมวกปิโกปิโก้ใช่ไหมครับ จะ นี่ครับ จะมีเลขขาวแซมเรื่อยๆนะครับผม เพราะมันไม่ใช่มอนสเตอร์ประเภทสัตว์นะครับ ผมก็ตีไม่ตรงประเภทด้วยนะฮะ มันก็เลยมีขาวแซมเรื่อยๆนะครับ ซึ่งทำให้ damage เราลดลงไปเยอะมากนะฮะ แต่ถ้าเราสลับเป็นหมวกงูปุ๊บ นี่ครับ จะเห็นว่าเลขสีเหลืองนะครับ ก็คือเลขของ Double Attack เนี่ยขึ้นถี่ยิบเลยนะครับถ้าหลุดจาก Double Attack ขึ้นมาเนี่ยก็จะกลายเป็น Critical นะครับผม ถ้าหลุดจาก Critical ก็เป็นเลขขาวจริง ๆ แล้วนะฮะ ซึ่งมันมีลำดับความสำคัญอยู่นะครับ ว่าตัว Game เนี่ยมันมองว่า Double Attack เนี่ยมีความสำคัญมากกว่านะครับ มันจะไปคิด Double Attack ก่อนนะครับ ซึ่ง Double Attack ของสายโจรเนี่ยคือ 50%นะครับ อัพ Double Attack เต็มมานะครับเลเวล10 จะได้ 50%นะครับ ก็คือ ถ้าไปโดน Double Attack ก็ได้ Double Attack นะครับ แต่ถ้าหลุดจาก Double Attack ไปก็จะคิด Critical นะครับผม ถ้าหลุดจาก Critical อีกนะครับผมก็ จะไปคิดเป็นเลขสีขาวนะครับผมก็คือ damage ธรรมดานะครับ ถ้าหลุดจากนี้ก็ miss แล้วนะฮะ ก็จะทำให้ damage ของเรามันเพิ่มสูงขึ้นนะครับ เป็น damage per second อ่ะ DPS อ่ะมันสูงขึ้นมาจากปกตินะครับ แทนที่เราจะใช้เป็นหมวกปิโกปิโก้ล้วนๆนะครับผม ซึ่งแบบนี้มันก็ช่วยได้นะครับ เราก็จะกลายเป็นเหมือนแอสสายไฮบริดไปเลยนะครับ นี่ครับจะเห็นว่าเวลาผมใช้ หมวกปิโกปิโก้แล้วไปตีมอนสเตอร์ประเภทสัตว์เนี่ยมันจะคริแทบตลอดเวลานะครับ ซึ่ง damage per second เนี่ยมันสูงมากนะฮะ นี่ครับ แต่ถ้าเราไปใช้หมวกปิโกปิโก้เนี่ยมันก็ ก้ำกึ่งนะครับผมมันก็มี miss บ้างนะครับ จะเห็นผมว่ามีตัวเลขแดงๆขึ้นนะ เอ้ย ตัว miss สีแดงๆขึ้นนะครับ ก็คือผมตี miss เองนะครับ ดังนั้นเวลาผมตีมอนสเตอร์ประเภทสัตว์เนี่ย ซึ่งกาต้าผม support เนี่ย ผมก็ใส่เป็นหมวกปิโกปิโก้ให้มันคริอย่างเดียวไปเลยนะครับ ไม่ต้องเอาเบิ้ลนะฮะ เอาไว้ผิดประเภทค่อยเบิ้ลนะครับผม ซึ่งมันมีเงื่อนไขอยู่นะครับ วิธีทำแบบนี้ก็คือเราต้องตีมอนสเตอร์ตัวนั้นโดนนะฮะ ถ้ามาตี miss ตี miss เนี่ยเบิ้ลมันไม่ได้นะครับผม เพราะ อย่างที่บอกครับว่าถ้าเบิ้ลไม่ติดนะครับ แล้วมันก็ไป Critical นะครับ Critical ไม่ติดก็ไปเลขขาว ถ้าเลขขาวไม่ติดอีกก็ miss นะครับผม ซึ่ง โอกาส miss เนี่ยเรามีสูงนะครับ ถ้าเราตีมอนสเตอร์ฟรีสูงๆอะไรอย่างนี้นะฮะ ดังนั้นเราจึงไม่ควร ใช้กับมอนสเตอร์ฟรีสูงๆนะครับ วิธีนี้นะครับ แต่ไม่ต้องกังวลมากมายอะไรนะครับผม เพราะเนื่องจาก patch Renewal เนี่ย ค่าฮิตมันไม่ได้ขึ้นกับ DEX อย่างเดียวนะครับ มันขึ้นกับ luck ด้วยนะครับ ซึ่ง luck 3หน่วยเนี่ยจะได้ฮิต1นะครับ เหมือน DEX 1 DEX 1จะได้ฮิต1ใช่ไหมครับ แต่ luck 3หน่วยก็ได้ฮิต1นะครับผม ก็เป็น ยังไงสายแอสไซคีอย่างเราก็อัพ luck กันเยอะอยู่แล้วนะครับ อย่างผมยืนพื้นที่ 60 ใช่ไหมครับ ก็เหมือนกับผมได้มีตอนนี้มี DEX อยู่ 20 นะครับผม ซึ่ง DEX 20 เนี่ยมันก็สามารถตี monster ได้ค่อนข้างจะ เยอะแล้วนะครับ หลายตัวเลยนะครับผม ถ้าแบบไม่ฟรีสูงเวอร์ๆนะครับผมมันก็ตีได้เกือบหมดนะฮะ อย่างน้อยๆก็สัก 80-90%เนี่ยต้องโดนนะครับผม ดังนั้นเลยเราก็เลยไม่ต้องกังวลมากนะครับ เผลอๆเนี่ยบางทีสลับสายเป็นสายแอสสายกาตาเบิลไปเลยก็ได้นะครับผมด้วย status แบบนี้นะ AGI กับ luck อย่างเงี้ย มันอาจจะเสียเรื่อง strength น้อยนะครับ แต่ผมยังไม่ได้เริ่มอัพ strength นะครับ ก็เป็นแค่ AGI luck ไปก่อนนะฮะ เราก็สามารถใส่เป็นหมวกงูแล้วก็ ใส่เป็นกาต้าสำหรับเบิ้ลไปเลยก็ได้นะครับ status เราก็พอถูถ่ายได้อยู่นะครับ หรือใครจะ critical ล้วนๆก็ได้นะครับผมก็มันเป็นทางเลือกที่ดีนะครับผมเพราะ สาย DEX จะทำแบบนี้ไม่ได้นะครับผมเพราะเขามีแต่ DEX นะครับเขาไม่มี luck นะครับ เลยไม่ครินะฮะแต่ของเราสาย critical ครับ อัพ luck ไปเยอะนะครับผมก็เลยสบายตัวนะครับ จะเล่นแบบไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่อุปกรณ์และตังของคุณนะครับ ที่จะ support ให้นะฮะ โอเคครับ ก็หลักๆคร่าวๆมันก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือถ้าเป็นแบบกาต้าเฉพาะทางแบบผมเนี่ย ถ้าตีผิดประเภทมันก็จะลำบากนิดนึงนะครับผมก็ไปหาหมวกงูมาใส่ หรือว่าเปลี่ยนกาต้าไปเลยก็ได้นะครับ ไม่งั้นก็ทางเลือกสุดท้ายคือยอมตีไปทั้งอย่างนั้นนะนั่นแหละฮะ ก็ไปหวังกับ critical อันเล็กน้อยของเราหน่อยนึงนะครับ ผมอัพ luck 60เนี่ยก็จะได้ critical ประมาณ 30 ใช่ไหมครับผม 20 ดิแล้วผมใส่โคโบเข้าไปก็กลายเป็น 30 นะฮะ มันก็พอได้อยู่นะครับ ไม่ถึงกับแย่มากนะฮะ แต่ถ้าให้ดีมันก็เอาหมวกงูมาทิ่มๆมันหน่อยดีกว่านะครับ ง่ายกว่านะฮะ โอเคครับ ก็ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับผมอย่างที่อีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างที่บอกว่า luck มันช่วยในการ ตี monster ให้โดนด้วยนะครับ เราสามารถไปใช้ในวิธีลากกิมก็ได้นะครับ ซึ่งมัน โอเคเลยนะครับ เพราะหลังๆเนี่ยช่วงเลเวลสัก 90 ขึ้นไปเนี่ยตีทีละตัวมันก็ค่อนข้างจะช้าแล้วนะครับ จะลากเอาง่ายกว่านะครับ ซึ่งเลเวลขนาดนั้นเนี่ยค่าฮิตเราเพียงพอต่อการ กิม monster โดนแล้วนะครับผมถ้าไม่โดนก็ใส่มัมมี่ช่วยนะครับ ยังไงก็โดนนะฮะ ซึ่งตอนนั้นนี้จะเก็บเลเวลได้ค่อนข้างไวนะครับ เหมือนสายเบิ้ลธรรมดาเลยนะครับผม โอเคครับ ก็ ถ้ามีใครสงสัยอะไรก็ลองถามดูได้นะครับผม โอเคครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับ เวลาผมมีคลิปใหม่ๆเนี่ย มันจะได้เข้าในฟีดของ YouTube นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อ๋อ อีกอย่างหนึ่งนะครับ แถมท้ายนะครับ บางคนอาจจะเห็นว่า ตัวเลขค่า Critical ของผมเนี่ย มันพอๆกับ ดับเบิลเลยใช่ไหมครับ Double Attack ที่ผมบอกคือ 2.0 ใช่ไหมครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูนะฮะ นี่ครับ ผมเบิ้ล Geographer ประมาณ 400 กว่าๆนะครับ 430 440 นะครับ แต่พอ Critical เอา Critical เนี่ย ก็ประมาณ 350 บวก 75 ก็ปึ๊บปึ๊บประมาณ 340 นะครับ จะเห็นว่า Damage Critical กับ Double Attack เนี่ยของผมใกล้เคียงกันนะครับ ทั้งที่ Double Attack เป็นคูณ 2.0 นะครับ แต่ Critical เนี่ยคูณ 1.4 นะครับ ที่ผมแรงได้ขนาดนี้ก็เพราะไอ้การ์ด Cruiser เนี่ยแหละครับ มันบวก Critical เข้าไปตรงๆ 10% นะครับ ก็คือ เอา damage รวมทั้งหมดนะครับ คิดเสร็จสับปุ๊บ จับคูณไปเลย 3 ใบนะครับ 3 ใบก็ 10 30% นะครับ ก็คือ เอา 1.4 คูณ 1.3 นะครับ ซึ่งมาจากการ์ด Cruiser อะไรพวกนี้นะครับ จะได้ออกมาเป็น 1.8 นะครับ ซึ่งมันใกล้เคียงกับ Double Attack ที่เป็น 2.0 มากนะครับผม ถ้าใครแบบ สายป๋านะครับ จัด The Paper 2 ใบเข้าไปนะครับ จาก 1.4 คูณ 1.4 นะครับผม นี่คูณเลยนะครับ ก็ได้เป็น 1.96 นะครับ ซึ่งแรงเทียบ เกือบจะเทียบเท่ากับ Double Attack เลยนะครับ แต่ถ้ามันสายป่าครับ เราสายธรรมดานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม นี่ถือว่าแรงมากแล้วนะครับผม นี่ครับ โอเคครับ ก็ประมาณเท่านี้แหละครับ ก็เป็นกาต้าทางเลือกอีกอันนึงนะครับสำหรับสาย Critical นะครับผม ซึ่งราคาของมันเนี่ย มีไอ้ Cruiser เนี่ยแหละแพงนะครับผมราคาใกล้ๆกับ SS เลยนะครับเซิร์ฟเวอร์ผมนะครับ และอีกใบหนึ่งก็คือเต่านินจานะครับ แพงมากอันนั้นนะฮะ ที่เป็นคีเผานะครับผมแล้วก็มีอีกหลายอันนะครับ ซึ่งราคาถูกพอสมควรเลยนะครับ เพราะไม่มีคนใช้นะครับแอดคีก็นานๆจะมีคนใช้ทีนะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้จริง ๆ แล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าทางจะยาวเกินไปแล้ว โอเคครับ สวัสดีครับ